ทำไมยิ่งใกล้วันที่จะอนุมัติ Spot ETF Ethereum นะครับ เข้ามาถึงแล้วเนี่ย ราคาถึงพุ่งขึ้นคล้ายๆกับ Bitcoin เลยทีเดียวนะครับ ผมต้องอธิบายอย่างนี้ครับว่า 2 เหรียญเนี้ยหรือ 2 เครือข่ายเนี้ยมันค่อนข้างมีความแตกต่างกัน ย้อนกลับไปที่ Bitcoin ETF ที่อนุมัติไปแล้วเมื่อตอนเดือนมกราคมเนี่ย Bitcoin เนี่ยจริงๆแล้วถ้าเกิดเรามองมันก็คือทองคำที่เป็นหลักๆหน้าที่ของมันก็คือรักษามูลค่านะครับ ให้มันอยู่คงตัว ถ้าเกิดเปรียบเทียบเพราะเหมือนกับเป็นทองคำดิจิตอลนั่นเอง แต่ทีนี้เหรียญ Ethereum สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ ผมจะอธิบายอย่างนี้นะครับว่า Ethereum เกิดหลังจาก Bitcoin นะครับ ราคาตอนนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ 3,000 กว่าบาท 3,000 กว่าเหรียญต่อ 1 เหรียญนะครับ จุดประสงค์ของการเกิดของ Ethereum เนี่ยมันจะแตกต่างจาก Bitcoin นะครับเขาเกิดมาเพื่อเขาต้องการจะ ทำตัวเองให้เป็นระบบที่มีประโยชน์นะครับในเครือข่ายของ Crypto เคอเรนซีหรือบล็อกเชนนั่นเองนะครับเขาจะทำตัวเองเป็นเหมือนเครือข่ายหนึ่งเราได้ยิน chain เรียกที่เกิดมาก็คือ chain ที่ชื่อว่า Ether นะครับหรือ ERC นะครับซึ่งเขาจะเอาไว้อารมณ์ก็คือเป็นตัวเองทำตัวเองเป็นเหมือนเงินนะครับทำให้เป็น Ecosystem มันก็เลยเกิดตัวที่ชื่อว่า DeFi ขึ้นมานะครับสามารถที่จะเอาเหรียญ Ethereum เข้าไปทำการ staking รักษามูลค่าแล้วก็ได้ผลตอบแทนออกมาก็ได้ หรือการเกิดขึ้นมาของ NFT นะครับ Metaverse นะครับขึ้นในเครือข่ายของเขาเองก็คือ Ethereum เนี่ย นะครับรวมถึงการเกิดขึ้นมาของ เครือข่ายที่เอาไปต่อยอดจากตัวเครือข่ายเขาเองไม่ว่าจะเป็น Layer 2 Layer 3 อีกสรุปง่ายๆก็คือตัว Ethereum เนี่ยถ้าเกิดผมเทียบมันจะเหมือนเป็นเงินนะครับที่คุณสามารถเอาไปจับจ่ายใช้สอยซื้อขายได้เป็นจุดประสงค์หลักของเครือข่ายเขานะครับทำให้การอนุมัติ Ethereum เนี่ยค่อนข้างที่จะได้รับความสนใจถ้าผมเทียบตอน เนื่องจาก Bitcoin เนี่ยมันเป็นครั้งแรกนะในการอนุมัติ มันก็เลยตื่นเต้นแต่ว่าถ้าผมมองในความสำคัญของ Ethereum เนี่ยค่อนข้างจะเด่นกว่านะครับเพราะต้องมาจับตาดูว่าหลังจากที่เราเอาตัวมันเองเนี่ยไปเป็น ที่เป็น ETF แล้วเนี่ย มูลค่าของมันจะเกิดขึ้นยังไงเพราะว่าจริงๆมูลค่าของ ETF เนี่ยมันเกิด Ethereum เนี่ยมันเกิดจากอย่างที่ผมบอกไปนะครับมันเกิดจากการที่เอามาใช้ประโยชน์จริง ซึ่งนักวิเคราะห์หลายคนก็มองว่าถ้ามันสามารถเกิดขึ้นจริงในเร็ววันนี้นะครับในเดือนมิถุนายนเนี่ยแน่นอนราคามันก็จะขึ้นสูงขึ้นนะครับอันนี้ผมไม่ได้มากล่าวนะครับก็พูดได้เป็นไอเดียเฉยๆว่า มันมีโอกาสที่ราคาจะพุ่งสูง เสี่ยงยังไงก็การลงทุนผู้ที่ลงทุนก็ต้องพิจารณาด้วยตัวเองนะครับดังนี้คลิปนี้ไม่ได้เป็นการเชื้อเชิญการลงทุนแต่อย่างใดนะครับการลงทุนแต่ละเงินเป็นเงินของท่านก็ต้องพิจารณาเองนะครับถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ให้กับคนที่คุณรักนะครับ ในการภาษาการเงินง่ายผมมาเล่าแบบนี้นะครับผมนิษณากินทองคำ